อืม อันนี้อะไรเคลียร์พื้นที่อย่างเดียว เทพย่อตัวใหม่อะ
อ่ะย่อ
เออย่ออยู่
เออย่อทำไมวะ
กูเจ็บตัวเรื่อยเลยอันไหนเทพวิ่งบังกู
ซื้อของก่อน
ก็บอกว่าเครื่องกูกระตุกแม่งจะยังเปิดแกล้งกูอีก
<laughs>
กูรู้นะ ดีกูโดนอีกแล้วแม่งวิ่งรอบกำแพงแต่มอนมาตีกู มันหน่วงว่ะ
กดไอ้นี่สุดยังไง
สุดแล้ว
อ่ะเสร็จแล้ว
ออกทางไหน
ออก
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมันกลับไปเป็นค่าเดิม มันต้องเป็นเท่าไหร่นะกาย60ใช่ไหม ขอบเขตการมองเห็นขอบเขตการมองเห็นทำไมมันเป็น65วะ
แป๊บหนึ่ง
60เนาะ
ฝนตกไว้ข้างนอก ตั้ง quest ผู้พัสดุ143โน่น และเทพ ไป นำสินค้าส่งคืน
เดี๋ยวเล่นกระสุนหมดเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรเล่นนะ
เออว่ะ กูจะไหวไหมเนี่ยกูยิ่งตื้อๆอยู่ด้วย น่าใจนี่อย่างเดียวด้วย วิ่งไล่ตี
หลบสิเฮ้ยหลบสิโล ยืนขวางทางอยู่ได้ไอ้ไกด์นี่
กูถือลูกซอง กูต้องถามว่ามึงจะสดไปไหนวิ่งแล้วก็วิ่งล่อมา ทำเพื่อ
สีเหลืองนี่ใครวะ อ๋อบอย
พูดกับกูอยู่หยกยกว่าเดี๋ยวไอ้นี่หมด
หรอหรอเออ
แม่งยิงซะเพลินเลย มึงอย่าลืมหาพัสดุกันล่ะของกูอยู่ข้างบน
กูอยู่ชั้นนี้แหละ น่าอยู่ในห้องครัว
กูอยู่ตรงนี้ว่ะ
3 เมตร อ๋ออยู่นี่ กูได้พัสดุแล้วนะ
บอยไปไหนวะ
ข้างบน
ขึ้นทางไหนอ่ะ
บันได
อ๋อไปทางไหนวะ
มาทางกูอะ
บันไดอยู่ไหนวะ กูอยู่กับไอเทพเนี่ยอ๋อโอเคเจอละบันได
ไหนว่าพัสดุกู5 เมตร4อ๋ออยู่นี่ โอเค ต้องเคลียร์พื้นที่ป่ะ
ไม่ต้อง
อ่าวไม่เอากล่องเหรอ
จะเอากล่องปะล่ะ
เอากูก็ถามดูเอาสิ
นี่ไง กล่องอยู่ไหนหมด
เอาอยู่แล้ว ไม่ถ้าเคลียร์พื้นที่มอนมันจะขึ้นเป็นจุดให้แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันจะเอ้ยถ้าไม่เคลียร์พื้นที่มอนมันจะไม่ขึ้นจุด
เจอกระเป๋าแล้วยังได้กระเป๋าหนังละโอเค
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอกระเป๋าหนังกระป๋องแล้วค่ะไป quest ต่อไป
อ่ะ ออกจากบ้านก่อน ออกทางไหนวะเนี่ย
1,000ไปลงทางเดิม
ลงละ หาทางออก อ๋อเจอละทางออก
แล้วเดี๋ยวมันจะแหกปากนะว่าหาทางออกไม่เจอ
quest ต่อไปขุดหาสมบัติ600กว่าเมตรอยู่ทางนู้นเนี่ยไปทางบ้าน ค้นหาพัสดุที่ถูกฝัง
โอ้มัน กว้างยังวะ เกียร์สามใช่ไหม
สอง อันนี้เพิ่งจะสอง
ทำฐานกว้างหน่อยนะ จะได้ไม่อันตราย
ทำ9ช่องอ่ะ ลืมทำทางขึ้น มาแล้ว
มา
อ้าวเหลืออ้วนตัวเหรอ
ใช่
ตายยังตายแล้ว
ทำไมมึงใส่หมวกแล้วใส่แว่นได้วะไก่
ไม่รู้ ไม่ได้ใส่แว่นนะกูใส่แต่หมวกอย่างเดียว
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ 1.1 1.2 0.7 เสียงซอมบี้ที่ไหน
กำลังยิงอยู่ ตัวเดียวตัวเดียว
โอเคตาย
ตาย
0.3 0.4
ทำเพื่อ ยังคำเดิมนะ ถ้ากระสุนหมด ไอ้ถ้าลูกธนูหมดไม่ให้แล้วนะ
ครับเองได้แล้วตอนนี้ครับเป็นแล้ว
มึงพับเป็นแล้วมึงเก็บขนนก
<laughs>
เอ้ยไม่เก็บ
เออ
<laughs>
อยู่ในกล่องเต็มเลยขนนก
อยู่ในกล่องเต็มเลย
ได้ เดี๋ยวกูหยิบออกเองได้
อยู่ครับ
ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ แล้วจะยิงทำไมเนี่ย 0.6 เจอแล้วนะ
เก็บเลย
อะไรนะ
อืมเก็บเลย
เก็บแล้ว
มาละ หมดยัง
ยางข้างหลังตัวนึง ซ่อมกล่องด้วย อ้าว กูมี cobblestone เหรอวะ เกือบไปแล้ว อาเทลงไปเก็บเร็ว วางขึ้นมา ตายเหลือไหม
น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งมั้ง
ดูสิ ได้ยินเสียงโน่นอยู่ตรงด้านหลังเรา
ลงไปเก็บนะมีตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
อืม
เก็บละ
หมดยังหมดแล้วเนาะ โอเคหมดไป กลับบ้านส่ง quest
เก็บธนูก่อนเก็บธนูก่อน
500กว่าเมตร
มา
ไป เคลียร์พื้นที่ ขึ้นไหนหลังคาปะ
อืม ขึ้นในที่กูขึ้นไปเมื่อกี้
เฮ้ย กดเปิดของ แล้วมันทำอะไรไม่ได้
ข้างหลังข้างหลัง
กำลังรื้อของอยู่เลย ข้างบนนะ
หน้าประตู
อ๋อเหรอ
แตกละ
นึกว่าข้างบน อ่ะขึ้นบน ต้องเคาะปะ เคาะอันนี้มั้ง นี่ไงปะ ยังไม่ตาย ตายยาก อ่ะลืมหมดละ ลงข้างล่าง ทางนี้ไป <laughs> เหยียบระเบิดใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เก็บเก้าอี้ไปย่อย เดี๋ยวรื้อของก่อนนะ โอเคครัวรื้อหมดแล้ว เคาะอะไรวะ ระวังโดนตัวเองอะ มันจุดสุดท้ายละ หมดละไปรื้อของ เคลียร์เรียบร้อย ไปขึ้น
จะให้เดินมาก่อน มึงใช้อะไรอยู่มีดล่าสัตว์หรือมีดกระดูก
มีดล่าสัตว์เลเวล1
อืมเท่ากัน
เอากระสุนลูกซองไปด้วย
กูโยน กูโยนกระสุนไว้ให้เห็นไหม
เออเห็นละอ่ะกระสุนลูกซองไป
อืม
มีแค่นั้นแหละ
อืมอืม
ไปกลับบ้าน ไม่มีกุญแจเปิดทางออกเนาะ
ต้องมีดิ
ไม่มีว่ะ
มันอยู่ตรงไหนเท่านั้น
กูกลับมาทางเข้าเนี่ยทางที่เราเข้ามา วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยกำลังจะออก
เนี่ยอยู่นี่ไง ไม่มีอะไรของมึง
ไม่ได้มอง โอเคไปกลับ300กว่าเมตร